เอาบัดนี้ก็มีซ้ำนี่ล่ะบาด ถ้าว่าเน้นแท้ๆ ก็ 50 นั่นล่ะไป เราแท้ในบ้าน
โอ้ สัญญาณทำไมเป็นอย่างนี้วะ เนาะ
เคยคุยกับเรา เราบอกว่า มันเอานี่แหละ มันจะแทงตอนขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละ มันสิดักอยู่ เอ้า แล้วพ่อฮู้ล่วงหน้า พ่อบ่ซอยลูกล่ะ ไอ้ก็ถาม เราตอบจังซี่ แบบว่าเราเป็นพ่อเนาะ เราบ่ว่ากัน เขาสิซอยได้อีก อ่ะ ไอ้สั่งมัน เราว่า
โอ้
เว้า เราเว้า อันนี้คือตอนนั้นที่ว่าไปหาเราอยู่บ้านแม่ของอะนะ แต่ว่า
ครับ
มันนะ ไอ้ที่เว้าความเก่าให้ฟังว่า นะ ไอ้สมพรอายุ 58 จักสิมาขับรถยนต์ตั้งแต่ที่มาขับได้ ความมาเราเว้าแล้วมันบ่เคยผิด เข้าใจบ่ ที่เราบอกสมพรมา ว่ากลับไปดีให้ซอยระวังเด้อ ฝนจะตกหนักจากฮอดโคราช
โอ้
ต้องซอยกันเบิ่งนะ ผัวเมียต้องซอยแล้วใจเย็น แล้วก็ให้เป่า บ่ว่าให้นั่น เชื่อบ่ มื้อนั้นกลับมานะ แล้วบอกเราสิมาส่งในที่เราเว้านะ มันแม่นตามที่เราเว้าหมดเลยอะ
ครับ
แม่นหมดเลยที่ ฝนตกตั้งแต่อุดรมาโคราช ปกติตกมันก็ต้องมีหยุดแน่เนาะ แล้วที่นี่รถน่ะ เซหลายเทื่อ น้ำกระจายหลายเทื่อ แล้วก็ชนกันคว่ำกัน แล้วขนาดมาฮอดใกล้บ้านแล้ว พอเฒ่าถึงแล้วก็ขับรถแน่นอน มากระจายน้ำเป๋เป็นฟุตบาท แต่บ่เป็นหยัง คือว่าแล้วบอกให้ประคองกันไป แล้วมันจะบ่เป็นหยัง พ่อก็จะซอยที โตก็เห็นแล้วเว้าที่แล้ว โอ้ ทีนี้ก็ว่าคนมาทำลาย โอ้ บ่กลับแล้วมอเตอร์ไซค์ยาก
โอ้ย ถูกเลยสิ
ตัวพอดอะ ยาก
ในบ้านนั่น
คนได้บัดนี้ มาฮอดไปหาขับรถ ไปให้เพิ่นสอนแน่ไปหยัง สมพรขับรถผิด นั่นล่ะที่เราบอกว่า ถึงเวลาพ่อให้เซา พ่อจะหาอาชีพให้ใหม่ว่าซั่น แน่เราหาให้แน่นอน ก็จะว่า
ครับ
คือบ่แม่นเราจะมาอยู่ดีๆ จะมาสอนให้ตัวขับรถที่นี่ความยากที่ว่าคนอย่าเอามีดมาแทง เป็นตาย้านเนาะ มหาเฮงเนาะ มันจะมาทำลายเลยเนี่ย แล้วพ่อเป็นหยังบ่ซอยลูกนี่ มันกะเบ็ดไผมันว่าซั่น เอ้า กะเบ็ดอันนี้ก็ยากเนาะ ไปหารถยังเป็นยังขับได้ทุกรถอะเดี๋ยวนี้
<laughs>
แต่ว่าต้องเป็นเกียร์ออโต้นะ ถ้าบ่แม่นไอ้ตุ๊กๆ นี่ เขาก็ดัดแปลงให้เป็นเกียร์ออโต้ให้ เออ ก็เลยขับได้นี่ เลยมีอาชีพใหม่ มีอาชีพใหม่ แต่ถามว่า มันก็แค่พอได้ใช้ได้กิน แต่มันมีความสุขบ่กัน มันบ่ต้องไปกะอันนั้นอันนี้ เออ แต่ว่าถ้าเว้าเรื่องฝันก็คือนี่แหละ แต่อันที่เว้าตะกี้เรื่องจริงนะปู่ ที่ปู่ลาวเว้า ลาวเว้าเอาสะก่อนมันสมัยหลายปีแล้วล่ะ
ครับ
สมัย 3 ปีที่แล้ว ที่คุยสู่ฟังซื่อๆ ว่าลาวเว้าแล้วตัวอย่าง อ้าว พ่อจะให้เลิกเฮ็ดมันบาป จะให้สมพรไปเฮ็ดหยังล่ะ อ้าว พ่อสิหาอาชีพให้ดอก ลาวเว้าส่ำนั้น ลาวก็เสยไปที่นี่ ลาวก็มาเป็นเรื่องนี้ ถือว่าลาวฉลาดมากเลยนะคะ แล้วเลขตัวที่เอาลาวได้บ่ ลาวฉลาด เคยเอาลาวได้ ทีนี้มันก็อยู่กับบุญแบบลาวว่านั่นล่ะเนาะ แล้วที่ลาวเคยเว้า
ครับ
แต่โตก็บ่ได้สวดมนต์จักเทื่อนี่แหละ ลาวผัดมักบทสวดมนต์มหาเฮงเอ้ย
<laughs> ง่ายเอาหาอยู่หากินใช่ไหม
เออ คือว่า ถ้าถามว่ากลับมาบ้านสวดได้บ่ คนอ่านหนังสือบ่ออกในโทรศัพท์นี่ยังเฮ็ดบ่เป็น ไอ้ที่ว่าพวกส่งเข้าไปนี่ ให้เขาเฮ็ดให้ซะนะ เออ ให้เขาเฮ็ดให้ซะนะ สมพรเฮ็ดเป็นดอกเนี่ย บ่เป็นจัก ได้แค่ไลน์แค่โทรแล้วส่งรูปให้หยังให้ได้ นอกนั้นเฮ็ดบ่เป็นเลย
โอ้
ไปอยากได้ลอตเตอรี่ก็ 50 นั่นล่ะ ไปซื้อ 50 นั่นล่ะ 05 ก็เอาอยู่ แต่ก็บ่เอาหลายดอก กลับมา กลับมา
มันกลับ
รถ แค่ทะเบียนรถมันน่ะ 375 เนาะ นี่มันกลับอยู่ มันว่ามันกลับมากันจ้ะ มันกลับมา กลับ แต่กลับมาแล้วสิ กลับมาขับรถคือเก่าแหละ มันว่า แต่ว่าใครนะบ่เห็นรถ ถ้าใครเห็นรถ 05 นี่ ใครกล้าเว้าติดปากเลย
ครับ
ว่าซื้อรถ 05 แต่ฝันสองสามเที่ย 05 ออกอีหลีเนี่ย
ครับ
แต่อันนี้มันบ่เห็นรถ มันมีแต่คนเว้าว่ากลับมาขับ เออ เป็น 53 ของสมัย
แน่
เพราะว่ามันเขาก็กลับเนาะ
ทะเบียนรถ
กลับ
ทะเบียนรถอะไรก็แม่ สี่ตัว ตัวใดก็
ไอ้อีโตนั้นจำบ่ได้ จำได้ 375
โอ้ ทะเบียนรถ 375
เออ แต่ว่ามันสี่โต อีโตนั้นน่ะข้อยจำบ่ได้ มันหลายปีแล้ว เดี๋ยวนี้เขาแบบรถคันนั้นมันก็เซาแล่นไปแล้วเนาะ เออ มันจำบ่ได้ บ่ฮู้สิไปถามไผ มันจำบ่ได้ แต่จำได้เนี่ย 375 ที่มันกลับมาขับ ที่ไอ้ข้างรถพี่ไม้น่ะ 1305 คำว่ากลับมา มันก็มี 5335 อยู่นี่ ถ้าว่า แต่ว่าต้องถามว่าถ้าสมพรฝันเห็นรถพี่ไม้ออก 05
โอ้ จะออก
05 พอเห็นรถ มันเห็นแต่คน
ครับ
แต่ย่านมันแปรไปทางอื่นนี่ดิ มันบ่ได้เต็มร้อย แต่ว่าฝันเห็นรถพี่ไม้นี่ 05 แท้ๆ แต่มันบ่เห็นรถ มันเห็นแต่คน
ครับ
คนนี่ล่ะ คนที่ว่านี่ แต่เรื่องเนี่ยเขาป่วย เขาป่วย เขากลับมาขับบ่ได้ เขาแขนเขิน เขาลอยเบิด
ครับพี่น้องเนาะ
เขาลอย เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอิหยังไป เส้นเลือดอิหยังแตกนะ เขากลับมาขับบ่ได้ แต่ว่าบ่พ้อเขาโดน
ครับ
ที่นี่อยู่ความฝันเขาว่าเขากลับมาขับแค่นั้น แต่พูดถึงว่าท่านจะว่าเอาเลขหลายตัวเนาะ พูดถึงคนแบบว่าอยากซื้อหลายตัว ก็ซื้อ 50 ซื้อ 53 เพราะว่ามันมี 375 เพราะถ้าคนอยากกลับอะ
ครับ
เออ กินบ่ได้เด้ 53 เพราะว่ามันมีสามประกบอยู่ ทั้งเลขสามตัว ทั้งทะเบียนรถ ทั้งหมายเลขสายรถ แต่ถ้า เออ เนี่ยนะ แต่ถ้าให้สมพรมันแม่นบ่
ครับ
ไปสามเดียวแม่นบ่
ครับ
50 ถ้าไปตัวเดียวนะ บ่อยากเปลืองเงิน ถือก็ถือ บ่ถือมันใจตัวมาเบิดหลายพอ 50 ตัวเดียว
เอา ใครที่ตามแม่สมพรอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ฟังเอา
แต่ว่าถือก็อย่าคอมเมนต์จัดสบาย แต่ความฝันมันแม่นบ่แม่นน่ะ
<laughs>
ถ้ามันแม่นก็สิ โอ้ บ่แม่นอยู่ราชวังไปแต่สิ บ่แม่นอยู่ตึกแปดชั้น 10 ชั้น
เออ
เออ มันบ่ฮู้นี่แหละ ฝันไปเสีย มันเวลาซอยมาเสือกออกเด้ ซื้อหลายเสือกกินเด้บัดนี้
เออ
เป็นพวกบุญวาสนาเนาะ คิดเอา อันนั้นเอา ไปมากะลองซื้อเบิ่ง แต่ออกไปนี่ก็สิไปซื้อลอตเตอรี่ บ่ซื้อหลายคือแต่ก่อนดอก เดี๋ยวนี้ ก็สิไปซื้อจักนี่ล่ะ 50 ชุดหนึ่ง เท่านั้นก็เอาตัว เออ มันบ่ถืกอันนี้ มันไปเข้ารางวัลนั่นรางวัลนี่ เพราะนี้ก็จะเนาะ
ครับ ครับผม
ซื้อหลายบ่ได้ดอกเดี๋ยวนี้ มันหาเงินยาก
แม่นอยู่แม่
ได้ ถ้าคิดได้แบบนี้แต่โดนเนาะ
นะ
คือมันสิบ่แจกว่ะ
มันถึง
เออ ที่ตอนนั้นมันม่วนแล้ว ถือก็ถือหลายเนาะ ซื้อมันก็ต้องซื้อหลายอย่าว่า ที่ตอนนี้มันได้คิดได้ มันเบิดแล้วนี่มันคิดได้
ครับ
เฮ็ดได้ล่ะ เออ ก็ตั้งหลักใหม่ซะตัว
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่ ตั้งใหม่ ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ไป
ครับ
ค่อยๆ 50 นี่ละไป
<laughs> เอา 50 เนาะแม่เนาะ เน้นๆ
เน้นๆ 50 มันออก 0 มา มันออก 05 มา ก็นั่งเบิ่งมันก็ได้ตัว
เออ 50 05 แล้วก็ 35 นี่แหละ 350 ไม่แน่แหละ ตัวเดิมตัวเก่าก็ไม่แน่นะแม่ เนาะ
เออ ถ้าอยากโตมันคือ 350 375 ไป
เพราะว่า 375 350 ในนั้นมี 35 ตรงกัน
เออ เออ มันมีอีกอันหนึ่งบ่มี 7 เนาะ เออ อีกอันหนึ่งมันบ่มี 7
อ่ะ 7 ก็ แล้วก็ 1 ไง เอา 13 เนี่ย
นั่นแหละ เอาก็เอาแท้ๆ อะ โอ้ มา 350 มันก็ เออ เนาะ
ครับผม
เออ โอ้ ก็เอาสองตัวก็พอละวะ
<laughs>
สิหลาย มันจะได้หลาย
ไม่ได้ทางเพจเลยได้มาหาเอง ทักไหม
สองตัวก็เอาละ
มาทางเพจเฟซบุ๊กพี่น้องนะคะ แคป
ได้หลาย
มาทางเพจเฟซบุ๊ก
ถ้าใครไปซื้อหลักหน้าก็เอา 3 เอา 8 นี่แหละ 3 กับ 8 มันตัวเดียวกัน
อ่ะ แคปภาพพี่น้อง แนวทางแม่สมพรนะ
850 350 ไปแล้ว ค่ะ ไปหยิบลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
เออ ไปหยิบลอตเตอรี่ก็เอา 8 เอา 3 ใส่น่ะ แต่ฝันปูมันมักเป็น มันมักเป็น 3 กับ 8 เนี่ยมันเป็นประจำจ้ะ
ครับผม
ได้แล้ว
3 กับ 8 มันเป็นประจำ
ได้แล้ว
แต่ว่าเลขปูที่เคยให้สมพรมาที่มันออกเบิด ตอนนี้เหลือ 68 ตัวเดียวนะ
โอ้
ที่ว่าเราให้มาตั้งแต่สมพรออกจากเรามา 2 ปีเนี่ย 2 ปีกว่าๆ เนี่ย บ่ได้ไปหาปู่เนี่ยเนาะ โตก็ทำมาหากิน เที่ยวไปเที่ยวมา ผัวเลยลูกเลย
เอา เออ ตอนพ่อแม่พี่น้องเอฟซีครับผม
เขาบ่